วันนี้จะมีกี่คน วันนี้สี่คนเหมือนเดิมครับนะครับ
ยาหอมไหมครับ
ก็คิดว่าวันนี้แฟนบอลบุรีรัมย์คงจะได้ลงยาหอมตัวเองนะครับนี่ก็อย่าว่ากันไรเลย เราพูดอย่างนี้ทุกนัดเลยอ่ะ นี่
ครับ
เอามาดูของเชียงรายกันอีกเรื่องนึงที่เรามาทีละตะกี้จังตะกี้ท่านเนวินที่ชอบนะ แล้วก็ทางด้านของโค้ชแท็กนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับพร้อมกับนักเตะหลายๆคนนะฮะ ขวัญใจหลายๆคนนะของแฟนบอลไทยเรานะฮะ ก็เดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยกันในสนามนะครับ
ก็ถึงหน้าเขาเมื่อกี้โรนัลโด้เป็นคนยิงครับเจอทีเจสมบัตินะครับ
ครับผม วันนี้รู้สึกว่าจะไม่เห็นสุชาวนะฮะ
ทำถ้วยให้ดู
นะครับอะไรฮะนี่เลยฮะ ที่สาวๆแล้วฮะ
ครับจะไม่ได้ชี้ครับถอดแว่นมาดูหน้าตัวเองตอนใส่หมวกนะครับ
นักฟุตบอล
วันหยุดนะครับ
อยากเป็นเพื่อนเธอ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใจมาเคียงข้าง
และหมายเลข 28 นันเดินสันโต๊ะสันโต๊ะ ทีมและพันตำรวจโทชัยยงขวัญเปี่ยมเป็นผู้สอน
PA.
คุณอนุสรณ์วงศ์วันประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์
ต้องไปถามผม
ขอทั้งสองคน ขวาหัน ก็ทำการแข่งขันในเวลา 19 ช่วยกันเชียร์นะครับทีมที่อยู่ในกลุ่มล้านนาด้วยกันนะครับเชียงรายยูไนเต็ด
ของเกมวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ มีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ ก็ ต้องถือว่าเชียงใหม่เตรียมมาดีนะครับ เตรียมมารับ นะครับ แล้วก็ นี่เป็นเรื่องที่ เราคิดไว้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเจอ 191 แต่ว่า เราก็เจาะไม่เข้านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออีก1แมตช์ในบ้านนะครับ ก็ยินดีกับเชียงใหม่ด้วยครับ
คิดว่า ครับ
ก็บรรยากาศก็ดีครับแต่ว่าข่าวที่มาตอน FC รู้สึกแฟนบอลจะเยอะกว่านี้จริงๆแล้วก็ วันนี้ขึ้นมาอยู่ดิวิชั่น1แล้วสำหรับเชียงใหม่ก็อยากเห็นแฟนบอลให้การสนับสนุนมากกว่านี้นะครับเพราะว่าฟุตบอลไทย ในระดับอาชีพจะไปได้เนี่ยขึ้นอยู่กับแฟนบอลถ้าแฟนบอลน้อยเนี่ยปัญหามันก็มีนะครับทีมก็อาจจะไม่แข็งแรงนั้นก็อยากเชิญชวนแฟนบอลนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่มาช่วยกันเชียร์ เชียงใหม่ FC ด้วยครับ
อยากจะให้ฝากถึงในส่วนของเกมนัดที่2นะครับ
พอเกมนัดที่2อยู่ใน iMobile ก็ต้องเหนื่อยหน่อยละครับนะครับอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาครับนะครับ
โอเคครับอยากจะสอบถาม สัมภาษณ์ในส่วนของคำถามวันนี้นะครับว่ามีความรู้สึกมีความเห็นยังไงกับเกมวันนี้ของเชียงใหม่ FC ที่พบกับบุรีรัมย์ PEA ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเด็กเนี่ยมีวินัยในเกมรับดีมากดีมากซ้อมแท็กติกไหนเขาเล่นตามนั่นเลยนะครับมีเหลือเกมรุกนิดเดียวที่บางทีเรามีโอกาสนิดนึงแต่ว่าเด็กไม่คว้ามาไม่ได้แต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าเด็กแผงหลังเนี่ยแผงหลังกลางมีวินัยมากนะในการแน่นอนเราต้องไปเจอเขาอีกนัดในบ้านเนี่ยหนักหนักแน่แต่ว่าฟุตบอลอะไรเกิดขึ้นได้ครับ
อยากให้พูดถึงเกมนัด2ที่จะต้องไปเยือนครับ
ก็แน่นอนนะในบ้านเขาเนี่ยทั้งหมดกองเชียร์เสียงเชียร์หรือว่าสภาพแวดล้อมนะกดดันผู้ตัดสินหรือผู้เล่นเขามีกำลังใจอะไรกันแล้วแต่เราสู้นะบอกแล้วเราสู้แน่สู้ด้วยแท็กติกเราสู้ด้วยแท็กติก
นี่ต้องขอบคุณมากครับ ก็วันนี้อยากจะสอบถามรัฐกิจนะครับ ว่าวันนี้เป็นการลงสนามให้กับเชียงใหม่ในนัดแรกนะครับ มีความรู้สึกยังไงกับเกมนัดนี้บ้าง
ก็รู้สึกดีครับแฟนบอลเยอะมาก แล้ว อบอุ่นดีเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นแล้วว่า กองเชียร์เยอะขนาดเนี้ย ผมก็ดีใจครับ เกมก็ดีครับ
อยากให้พูดถึงเกมในวันนี้ที่เราได้ลงเป็นตัวจริง การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมระยะเวลาที่มาฝึกซ้อมเนี่ยไม่ได้มากเท่าไหร่แต่มีความรู้สึกไงบ้างที่เล่นได้มีความรู้สึกว่าเข้าขาช่วยกันดีขนาดนี้
โอเคครับเพื่อนร่วมทีมโอเคครับมันช่วยดีมาก แล้ว ซ้อมกันน้อยครับเดี๋ยวต้องรอปรับนิดนึงครับครับก็โอเคครับภาพโดยรวม
ก็อยากให้พูดถึงเกมนัดที่2ด้วยที่จะต้องไปเยือนที่ New i Mobile มีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ครับแล้ว ทำเพื่อแฟนบอลเชียงใหม่ครับ
ฝากถึงแฟนบอลในนัดที่2ด้วยแล้วก็นัดต่อๆไปครับ
ก็ให้เข้ามาชมกันเยอะๆครับ ครับแล้วจะได้นักบอลจะได้มีกำลังใจครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ก็อยากสอบถามครับสรันศรีเดชครับวันนี้ในการเล่นเป็นหน้าเป้าคนเดียวมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเกมวันนี้
ก็มันเป็นแท็กติกของทีมครับผมคือเขาบุรีรัมย์PEA เป็นทีมที่ใหญ่แล้วก็ทีมที่อันดับหนึ่งของไทยพรีเมียร์ลีกคือที่หนึ่งของเมืองไทยเราก็ว่าได้แล้วเราดิวิชั่นหนึ่งคือเราเสมอได้ก็ถือว่า วันนี้ดีใจมากครับผมที่เสมอได้ครับผม
ก็วันนี้แฟนบอลรู้สึกว่าคาดหวังในการเล่นเต็มที่ของสรันศรีเดชแล้วทำได้จริงๆคิดว่านัดที่2เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ถ้าเราเล่นได้แบบนี้เล่นได้ตามแท็กติกที่โค้ชเขาได้วางไว้ก็ เราไม่มองถึงชนะเราแค่เสมอแล้วก็ยันจนได้ลุ้นจนแบบให้กองเชียร์เรามีความสุขเราก็ดีใจแล้วครับผม
ฝากถึงนัดต่อๆไปแล้วก็นัดเปิดฤดูกาลในเลกที่2ด้วย
ครับก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนครับเพราะว่าทีมเรามีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะก็ผมคิดว่าทีมเราน่าจะดีกว่านี้แล้วก็ ดิวิชั่นหนึ่งเราก็จะอยู่ต่อไปครับผม
ขอบคุณมากครับสรันครับครับ